สวัสดีจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะ ก็นัดหมู่มากินบุฟเฟต์กันจ้ะ โดนโดนจะได้ออกจากบ้านมากินข้าวข้างนอกค่ะ ส่วนมากจะเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ เดินมาเบิ่งชมวิวกันจ้ะ ท่าน้องเขาก็หาร้านก็บ่ทันได้พ้อดอกจ้ะ ย่างมาพ้อ บอกสามีก่อนถ่ายให้ข้อยแหน่ ข้อยจะชมวิวก่อน ย่างเบิ่งวิวก่อนจ้า น้องเขาก็เลย แป๊บหนึ่งน้องเขาก็เลยว่า มาจ้า มาถึงแล้วจ้า นี่จ้ะน้องคนที่สามจ้ะ มากินบุฟเฟต์ร้านเกาหลีกันจ้ะ ส่วนน้ำจิ้มเราก็มาเองจ้ะ ตำซีฟูดมาน้องเขาก็เอาพันไทยมาจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ อู้ มีแต่ของแซ่บแซ่บทั้งนั้นจ้ะ ของมักสามีจ้ะ เนื้อพู้นน่ะ เอาโซจุไปจุกจุกคนละแก้วค่ะ จ้ะ เอาชนจ้า
อย่าว่าพี่แล้วพี่ชอบพี่ถ่ายพี่ถ่ายทุกช็อต
นี่ก็จะเป็นซูชิไข่กุ้ง ไข่กุ้งหรือ หรือไข่มดแดงบุ ให้ก็ให้น้อยว่าซั้น กินกันน่าจะโออิชิ แซ่บบ่ สาหร่ายยำยำเลยจ้ะ มันก็พอกินได้แซ่บแซ่บอยู่จ้ะ กินคือเก่า ปลาดิบก็มาจ้ะ กรอบกรอบเลย เนื้อย่างก็ย่าง สามีก็ย่างให้จ้ะ เอากินบ่ ตักมาใส่จานมาแล้วจ้า มากิน เมียก็กินยำยำยำจ้ะ สามีก็ทั้งย่างทั้งกินแซ่บเพิ่นว่า เนื้อก็แซ่บแซ่บ กินเข้าไปจ้ะ อืม อ้วนอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ กินให้มันคุ้มนะจ้า พู้นน่ะ พนักงานเสิร์ฟมา จานเบิดเขา จานของที่เรากินเบิดเขาก็ว่าเก็บจานจ้า เขาก็สั่งออเดอร์ได้ทีละห้าอย่างจ้ะ ไปสี่คนก็ออเดอร์ได้สี่คนเนาะจ้า นี่ซื้อมากินไข่หวาน อื้อ ไข่หวานก็แซ่บอยู่นะ บ่หวานแรง รสชาติโอเคเลยจ้า สามีก็แซ่บ แซ่บอย่างเดียวเลยจ้ะ บอกพู้นเด้มื้อนี้บอกว่าอย่ากินบุฟเฟต์เด้มื้อนี้ เราจะไปกินบุฟเฟต์กันจ้า กินให้มันคุ้ม อือ ก็ตกหัวละจักบาทล่ะ เจ็ดสิบห้า จ้ะ กินให้มันคุ้ม บ่เคยกินบุฟเฟต์ที่แพงขนาดนี้เลยจ้า ตกเงินไทยก็จะประมาณพันห้าพันหก
เพราะว่าไอ้ดุมดุมกับหมากระเป๋านะมันจะไม่ค่อยทำงาน
อืม อยู่เมืองไทยเราก็สิได้กินแบบของเลิศหรูเลยค่ะ อลังการนี่ล่ะจ้ะ กินแซ่บค่ะ